มีใครจะสมทบด้วย มีใครจะสมทบด้วยเท่าไหร่เอ่ย นี่ กระเป๋าตังก็จะมี สองใบ กระเป๋าหนึ่งเก็บ กระเป๋าหนึ่งจ่าย กระเป๋าที่จ่ายก็จะ มีแบบนี้หลายๆช่องแบบนี้ การเก็บเงินก็มีเคล็ดลับ อันนี้ก็เป็นช่อง แบงค์ใหญ่ แบงค์ร้อยห้าร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบ เศษตังค์ใส่ช่องไหนช่องไหนมีหมด วันนี้เราจะไปทอดกฐินที่วัด ด้วยยอดเงิน เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น มีน้อยทำน้อย มีมากทำมาก วันนี้มี เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ อยากเป็นเจ้าภาพทอดกฐินใหญ่เหมือนกัน ทำยังไงจะถูกหวย กับเขาบ้าง ไม่ได้ก็ไปขอหวยที่บ้านลุงพลบ้าง ลุงพลป้าแตน สร้างพญานาคเจ้าแม่เจ้าพ่อ อะไรไปขอหวยก็ถูกหวยกันถูกรางวัลที่หนึ่งกัน รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม แต่ไม่ได้ไปเราไม่มีโอกาสได้ไป ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะก็จะไปเหมือนกัน อันนี้อันนี้ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เราก็จะ เพิ่มยอดไปอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตอนนี้กำลังหา ผู้สมทบทุน ลูกๆหลานๆลูกๆอ่ะลูกๆแล้วกันทำงานกันแล้วขอสักคนละ ขอละห้าร้อยก็พอแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ้าว อะไรกันเนี่ยมากัดกันอยู่ข้างๆเนี่ยอ้าวอ้าวดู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 อ่ะอ่ะกัดกัน เดี๋ยววันนี้เตรียมตัวเดี๋ยวออกไปวัดเงินไปทอดกฐินแล้วจะได้ขอใบ เขาเรียกใบอะไรใบอนุนาอนุโมทนาบุญเพื่อที่จะ เอาใบไปลดหย่อนภาษีมีเท่านี้ปีนี้มีเท่านี้ เรายังมีงานอีก เดี๋ยวปีใหม่เราก็จะมี พิธี พิธีการที่จะต้องทำ อีกต้องใช้เงินอีกหลายอย่าง เดี๋ยวต้องหา หาสิเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหาที่ใครเนาะ พ่อ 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 เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อะไร
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาต่อยอดกฐินเร็ว วันนี้ได้ยอด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวออกไปทอดกฐินกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกฐินนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ